หนีป๊ะป๋าไปดื่มที่ izakaya คอนนิจิวะค่ะ ปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมาวันนี้ขอห่างกับป๊ะป๋าสักวันติดกันเป็นปาท่องโก๋แทบทุกวันเลยจ้าวันนี้มีนัดกับเพื่อนแม่บ้านญี่ปุ่นออกไปดื่มไป
วัน ตัว วัน จะออก
drink กันตามประสาสาวโสดทางเองคนเดียวมีปัญหาทุกรอบยายคนนี้คนบ้องบ้องคนหนึ่งที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
เดิน เป็น
ออกสู่โลกภายนอกไม่ได้จ้าใช้บัตรผิดใบ
ออก
อยากคุยกับพนักงาน <laughs> พนักงานหล่อ はい、ありがとうございます
โอ้ยดีแล้วหนึ่งทะเลแท้ๆจริงๆเลยนะแม่ป้าคนนี้พนักงานแต่ละคนก็คือ
พนัก
<laughs> อีนางตัวดีคือยิ้มแก้มปีเลยจ้ะนิดเดียวแก้มก็จะแตกแล้วเขินอะไรก่อนมีผัวแล้วค่ะแต่ชอบมองไปทั่วแบบใครอดใจไหวก็ไปก่อนเลยแค่มองเฉยๆปะแกใช่ว่าอยากคุยกับพนักงานแล้วทำตัวมีปัญหานะใช้บัตรรถไฟผิดใบใช้บัตรของที่ทำงานซะงั้นสรุปว่าใช้ไม่ได้ก็เลยออกจากสถานีไม่ได้กลายเป็นต้องไปซื้อตั๋วกับเจ้าหน้าที่ใหม่วันนี้ไม่ได้
อีก เธอ นี้แล้ว ก็ ไม่ แต่ ไป ส จ้า วัน
plan กันเลยว่าจะไปร้านไหนแค่นัดกันว่าจะมาดื่มมา
แค่
drink กันเพื่อนแม่บ้านคนเก่งของฉันก็คือ
เพื่อน
support ฉันดีมาก
ลำยอง
ถ่าย
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอประหนึ่งตัวแทนป้าป่าเลยจ้าวันนี้เสื้อผ้าอาจจะดูแน่นๆไปนิดนึงเมื่อวานไปช็อปมาซื้อเสื้อผ้าผิดไซส์ล้วนๆทั้งเสื้อทั้งกระโปรงคงคิดว่าตัวเองผอมมากแล้วมั้งเดินผ่านร้านเวียดนามก็ต้องแวะกันสักหน่อยเผื่อจะได้วัตถุดิบ
วัน เมื่อ เลย คง หน่อย
นี่อันนี้อร่อยมาก
ไทยติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างใจเหมือนกัน
แปลก
กินกับแต่ว่าคุณไปไม่กินหวานก็อาจ
ว่าโซนฟุกุยามะเนี่ยแทบไม่มีร้านไทยเลยหรือ
เลย
จะไม่ชอบ
อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ส่วนใหญ่ต้องซื้อวัตถุดิบจากร้านเวียดนาม
เปี๊ยะเปี๊ยะ เปี๊ยะ ยำเนาะ
เออเดี๋ยวนี้มีน้ำจิ้มโอ้ย นี่ไง
แชมป์ใช่ปะไม่ใช่
คุณนัทแต่ไม่ของของปันมีใช่ไหม
มีอันหนึ่ง อันใหญ่
จะรู้แล้วว่าที่นี่โอ้ทิปรสก็มี
อันใหญ่กว่านี้
ไม่เราซื้อแค่อย่างเดียวสองอย่างไม่เป็นไร
ปลาร้าไม่เป็นไรหรอก
จะได้ไม่ต้องนานไม่รู้จะซื้ออะไรมีอะไรน้ำพริกอะไร
ใช่ อะไรนั่นน้ำปลาร้าหรือเปล่า น้ำปู
ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะนะเพราะว่าขี้เกียจหิ้วซื้อของเสร็จเราก็มาถึงร้านนี้เป็นร้าน
กัน
ไป
สไตล์ izakaya บาร์เบียร์บาร์แอลกอฮอล์จ้า
ให้ เข้าแล้ว ให้ ชัวร์ เข้าไปเลย 二人大丈夫です。はい。
ร้านแบบนี้แหละมันเหมาะกับเราเหลือเกิน izakaya ที่จริงใจบางคนอาจจะไม่รู้
อิ บาง
はい。
นะว่า izakaya คืออะไรเพราะปันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
โอเค
อิ
izakaya คือร้านอาหารที่นั่งดื่มนั่ง drink อาหารก็ราคาไม่แพงจากเป็นร้านสไตล์บ้านๆแบบบาร์เล็กๆแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเลิกงานแล้วมานั่งชิลๆบงจิบเบียร์เย็นๆอาหารเล็กน้อยก็จะเรียกรวมๆร้านสไตล์แบบนี้ว่า
และ เนื่องจาก ฟิล นี้ จิบ ก็
izakaya จ้านี่คือที่ปันพอจะรู้นะถ้าใครรู้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์แนะนำได้นะและมีคำถามว่าเรารู้จักกับเพื่อนแม่บ้านญี่ปุ่นได้ยังไงอย่างที่บอกว่าตอนที่ปันมาญี่ปุ่นครั้งแรกปันไม่รู้จักใครเลยอยู่กับตัวเองกับป้าป่ามาประมาณ
อันนี้ แต่ และ ไง อยู่
ห้าหก เดือนไม่เคยเจอคนไทยแถวๆบ้านเลยค่ะแต่พอเริ่มทำคลิปวิดีโอลงโซเชียลก็เริ่มมีเพื่อนๆคนไทยทักทายเข้ามาว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันก็จนทำให้มารู้จักกับเพื่อนๆแม่บ้านญี่ปุ่นด้วยกันนี่แหละค่ะถึงจะรู้ว่ามีเพื่อนๆคนไทยอยู่ใกล้ๆบ้านเยอะแต่ที่รู้จักกันและไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีแค่คนสองคนพอเริ่มมีเพื่อนความเหงาก็เริ่มหายไปเวลาเบื่อเบื่อเซ็งๆอยากดื่มอยาก
มั้ง ค่ะ ก็ ก็ ค่ะ แต่ เวลา
drink ก็มีเพื่อนๆคอย support นี่แหละได้ออกมา
นะคะ
relax ได้ออกมาพูดคุยเมาท์มอยกันก็ทำให้มีความสุขดีนะ
ทำงานแล้วก็กิน
อา
ร้านแรกผ่านไปค่ะมาต่อกันร้านที่สองจะทำตัวเหมือนคนญี่ปุ่นกันเกินปกติคนญี่ปุ่นเขาต่อเขาไหลกัน
จ้ะ ไปละ
ห้าหก ร้านเราสองคนแค่สองร้านก็คือโอ้โหเมาหัวลาน้ำกันเลยทีเดียวจ้าเสิร์ฟร้านนี้น่ารักตะมุตะมิบริการทุกระดับประทับใจยกให้เป็นอิจิบังโทโมดาจิเลยจ้า
ส่วน เด็ก ยก <laughs> เมาใช่ไหม
อาจจะไม่ได้กิน อาจจะไม่ได้กินดีนะคะ
อ้ายอาริกาโตไซมัส ให้หลอดมาด้วยค่ะล่าสุด ผมโอเคไหม
โอเค
อ่ะคำบาย เอาคำไปของฉันนะ
เอาเถอะ ข้ามไป
คำบาย
หนึ่งแก้วไม่มีอยู่จริงจ้ะ ปกติความกล้าที่จะคุยกับคนญี่ปุ่นนี่คือน้อยมาก
แต่พอ
พอเบียร์เข้าปากเนี่ยไม่รู้ว่าความกล้ามาจากไหนสรุปจบสองร้านที่หกแก้วจ้ะ
ไหน
ปกติสามแก้วนี่คือแทบจะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
หน้าตาคนได้เบียร์
ชื่นใจ
เป็นคลิปที่ไม่ได้มีสาระอะไรใด ๆ เลย ก็คิดซะว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะ เผื่อใครจะชอบบรรยากาศร้านกินดื่มในประเทศญี่ปุ่น
はい、行こう。
ขอบ
ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้สภาพหลังจาก
ส
バイバイ。
ดื่มเบียร์ไปหกแก้วก็จะประมาณนี้ เห็นหน้าอย่างนี้คือเมามากลากับเพื่อนแม่บ้านญี่ปุ่นเสร็จก็หาทางกลับบ้านจ้าคลิปหน้าจะพาไปใช้ชีวิตที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะตอนนี้กลับบ้านก่อน
ลำ คลิป ตอน
บ๊ายบาย